เพื่อนๆค่ะอร่อย ทาง หนองคายเขาก็จะมีค่ะมีขายด้วยค่ะทางหนองคายก็จะ กินแบบพันให้เป็นกลมๆค่ะ ก็จะเอามาขายค่ะหรือจะทำกินก็อร่อย สวัสดีค่ะเพื่อนๆเรามาทานปอเปี๊ยะสดกันค่ะ อร่อยมากเลยค่ะปอเปี๊ยะสด เพื่อนๆค่ะอร่อย ทาง หนองคายเขาก็จะมีค่ะมีขายด้วยค่ะทางหนองคายก็จะ กินแบบในในแผ่นปอเปี๊ยะสดนี่นะคะเขาก็ทำมีก็มีผักอัน นี่แหละค่ะผักสลัดผักกาดหอมนี่แหละค่ะแล้วก็ผักชีที่กินอยู่นี่เลยค่ะ ผักกาดหอมหรือผักสลัดแล้วก็สะระแหน่หรือต้นหอมผักชีเพื่อนๆค่ะอร่อย ทาง หนองคายเขาก็จะมีค่ะมีขายด้วยค่ะทางหนองคายก็จะ กินแบบนะคะค่ะก็ทานแก้มกันไปก็ได้ค่ะ แต่ข้างในนะคะค่ะก็ทานแก้มกันไปก็ได้ค่ะ แต่ข้างในค่ะก็จะพันและบางบางคนก็ทอดไข่ใส่ด้วยนะคะทอดไข่ก็ทำเป็นแผ่นบางๆแล้วก็มาทำเป็นชิ้นๆใส่ด้วยแล้วก็พันนะคะไอ้กากหมูมาบดให้ละเอียดแล้วก็ใส่หมูบดแล้วก็ใส่หนังนะคะแล้วก็ใส่ขิงข่านะคะหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นอาหารว่างหรือจะเราไม่อยากจะทานข้าวแล้วก็ทาน ปอเปี๊ยะสดเลยก็อิ่มข้าวได้นะคะนี่ก็ชิ้น แล้วก็ใส่ถั่วลิสงด้วยค่ะน้ำจิ้ม ใส่พริกด้วย หั่นให้เป็นกลมๆค่ะ ก็จะเอามาขายค่ะหรือจะทำกินก็อร่อยค่ะก็จะพันและบางบางคนก็ทอดไข่ใส่ด้วยนะคะทอดไข่ก็ทำเป็นแผ่นบางๆแล้วก็มาทำเป็นชิ้นๆใส่ด้วยแล้วก็พันนะคะ อร่อยค่ะ แผ่นปอเปี๊ยะเรามาพันกับผักนะคะเอาผักใส่ข้างในแล้วก็ ทำให้มันเป็นชิ้นกลมๆหลานก็อยากจะทานด้วยค่ะอร่อยค่ะค่ะอิ่มอ่อนก็กินหมดทั้งสองอันแล้วก็รู้สึกว่าจะทำให้อิ่มข้าวเลยค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะทุกการรับเพื่อนๆค่ะอร่อย ทาง หนองคายเขาก็จะมีค่ะมีขายด้วยค่ะทางหนองคายก็จะ กินแบบก็จิ้มน้ำจิ้มของเขาก็จะออกรสเปรี้ยวนัวหวานนะคะแล้วก็เผ็ดนิดหน่อยค่ะ จะเข้ากันมากค่ะ แผ่นปอเปี๊ยะเรามาพันกับผักนะคะเอาผักใส่ข้างในแล้วก็ ทำให้มันเป็นชิ้นกลมๆหลานก็อยากจะทานด้วยค่ะ แล้วก็ใส่ถั่วลิสงด้วยค่ะน้ำ อร่อยค่ะค่ะอิ่มอ่อนก็กินหมดทั้งสองอันแล้วก็รู้สึกว่าจะทำให้อิ่มข้าวเลยค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะทุกการรับเพื่อนๆค่ะอร่อย ทาง หนองคายเขาก็จะมีค่ะมีขายด้วยค่ะทางหนองคายก็จะ กินแบบกล้องด้วยค่ะ ไอ้กากหมูมาบดให้ละเอียดแล้วก็ใส่หมูบดแล้วก็ใส่หนังนะคะแล้วก็ใส่ขิงข่านะคะหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆสวัสดีค่ะเพื่อนๆเรามาทานปอเปี๊ยะสดกันค่ะ อร่อยมากเลยค่ะปอเปี๊ยะสด จิ้ม ใส่พริกด้วย จิ้ม ใส่พริกด้วย แผ่นปอเปี๊ยะเรามาพันกับผักนะคะเอาผักใส่ข้างในแล้วก็ ทำให้มันเป็นชิ้นกลมๆหลานก็อยากจะทานด้วยค่ะต้นหอมนะคะผักชีไทยนะคะไม่ใช่ผักชีลาวนะคะค่ะหอมป้อมบ้านเรานี่เลยค่ะนี่ค่ะก็ผักสลัดก็เยอะๆก็พันนะคะเอา แล้วก็ใส่ถั่วลิสงด้วยค่ะน้ำ ก็เหลือแต่น้ำจิ้มเขานะคะ ค่ะก็มีคนจะมาออกกล้องด้วยอยู่ข้างหลังนะคะอยู่ข้างหลังเขาออกรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณ ทุกการสนับสนุนนะคะค่ะขอบคุณค่ะและก็สวัสดีค่ะ ก็เหลือแต่น้ำจิ้มเขานะคะ ค่ะก็มีคนจะมาออกกล้องด้วยอยู่ข้างหลังนะคะอยู่ข้างหลังเขาออก แผ่นปอเปี๊ยะเรามาพันกับผักนะคะเอาผักใส่ข้างในแล้วก็ ทำให้มันเป็นชิ้นกลมๆหลานก็อยากจะทานด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะอร่อย ทาง หนองคายเขาก็จะมีค่ะมีขายด้วยค่ะทางหนองคายก็จะ กินแบบอยากจะออกกล้องด้วย น้ำจิ้มก็หวานเปรี้ยวนัวนะคะ จะมีผัก ผักกาดหอมนะคะหรือผักสลัดบ้านเรานี่แหละค่ะก็กินเพิ่มเลยก็ได้ค่ะถ้าชอบกินผักเยอะๆก็เพิ่มผักไปเหมือนไก่ค่ะก็จะพันและบางบางคนก็ทอดไข่ใส่ด้วยนะคะทอดไข่ก็ทำเป็นแผ่นบางๆแล้วก็มาทำเป็นชิ้นๆใส่ด้วยแล้วก็พันนะคะ ก็เหลือแต่น้ำจิ้มเขานะคะ ค่ะ ก็มีคนจะมาออกกล้องด้วยอยู่ข้างหลังนะคะ อยู่ข้างหลังเขาออกพันให้เป็นกลมๆค่ะ ก็จะเอามาขายค่ะ หรือจะทำกินก็อร่อย อร่อยค่ะ กล้องด้วยค่ะ ก็จิ้มน้ำจิ้มของเขาก็จะออกรสเปรี้ยวนัวหวานนะคะ แล้วก็เผ็ดนิดหน่อยค่ะ จะเข้ากันมากค่ะ รับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ และก็สวัสดีค่ะ ไข่ค่ะ ก็จะพันและบางบางคนก็ทอดไข่ใส่ด้วยนะคะ ทอดไข่ก็ทำเป็นแผ่นบางๆ แล้วก็มาทำเป็นชิ้นๆใส่ด้วย แล้วก็พันนะคะ จิ้มใส่พริกด้วย จิ้มใส่พริกด้วย ต้นหอมนะคะ ผักชีไทยนะคะ ไม่ใช่ผักชีลาวนะคะ ค่ะ หอมป้อมบ้านเรานี่เลยค่ะ นี่ค่ะ ก็ผักสลัดก็เยอะๆก็พันนะคะ เอาจิ้มใส่พริกด้วย ที่กินอยู่นี่เลยค่ะ ผักกาดหอมหรือผักสลัดแล้วก็สะระแหน่หรือต้นหอมผักชีนะคะ ค่ะ ก็ทานแก้มกันไปก็ได้ค่ะ แต่ข้างในนี้เลยค่ะ เป็นอาหารว่างหรือจะเราไม่อยากจะทานข้าวแล้วก็ทานปอเปี๊ยะสดเลยก็อิ่มข้าวได้นะคะ นี่ก็พันให้เป็นกลมๆค่ะ ก็จะเอามาขายค่ะ หรือจะทำกินก็อะไรค่ะ ก็จะพันและบางบางคนก็ทอดไข่ใส่ด้วยนะคะ ทอดไข่ก็ทำเป็นแผ่นบางๆ แล้วก็มาทำเป็นชิ้นๆใส่ด้วยแล้วก็พันนะคะ ก็จิ้มน้ำจิ้มของเขาก็จะออกรสเปรี้ยวนัวหวานนะคะ แล้วก็เผ็ดนิดหน่อยค่ะ จะเข้ากันมากค่ะ กินที่สองแล้วค่ะ ทำให้อิ่มเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ อร่อย ทางหนองคายเขาก็จะมีค่ะ มีขายด้วยค่ะ ทางหนองคายก็จะกินแบบแผ่นปอเปี๊ยะเรามาพันกับผักนะคะ เอาผักใส่ข้างในแล้วก็ทำให้มันเป็นชิ้นกลมๆ หลานก็อยากจะทานด้วยค่ะ แล้วก็ใส่ถั่วลิสงด้วยค่ะ น้ำอยากจะออกกล้องด้วย น้ำจิ้มก็หวานเปรี้ยวนัวนะคะ กล้องด้วยค่ะ แล้วก็ใส่ถั่วลิสงด้วยค่ะนั่นเพื่อนๆค่ะอร่อย ทาง หนองคายเขาก็จะมีค่ะมีขายด้วยค่ะ ทางหนองคายก็จะ กินแบบในในแผ่นปอเปี๊ยะสดนี่นะคะเขาก็ทำมีก็มีผักอัน นี่แหละค่ะ ผักสลัด ผักกาดหอมนี่แหละค่ะ แล้วก็ผักชี แล้วก็ใส่ถั่วลิสงด้วยค่ะน้ำ ชิ้นที่สองก็จะอิ่มแล้วค่ะ เราก็ ก็เหลือแต่น้ำจิ้มเขานะคะ ค่ะ ก็มีคนจะ